สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องครับเข้าสวนหลังบ้านมามึงกล้วยครับพี่น้องกล้วยครับ หน่วยคาศอกนี่พี่น้องเอ้ยมาเลยครับผม มึงนี่แหละครับ มันหวีธรรมดาครับผมหวีใหญ่ดีครับผมอุ้ยครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดพี่น้องนะครับ เจ็ดคูสิบสี่หน่วยนะครับเครือนี่เนาะ มีทั้งหมดกระบีครับหนึ่งหวี สองหวีสามหวีครับสี่หวีห้าหวีหกหวีเจ็ดหวีแปดหวีครับพี่น้องครับมีทั้งหมดแปดหวีครับ แปดหวีครับสองเครือนะครับ สิบหกหวีพี่น้อง ครับอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละครับอุ้ย อ่อนซ้อนครับผมนะ นะครับ อ่อนซ้อนครับ พามึงพี่น้องมึงครับเอาผมจะพาไปมึงหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อทอคุบเข้าพี่น้องเอ้ยตามผมไปครับ นี่ครับ มะนาวครับมะนาวพี่น้องนี่แหละครับปลูก อุ้ยพี่น้องมะนาวครับผม นี่แหละครับปลูกอยู่สวนหลังบ้านครับปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับมะนาวเนาะ ครับกูเมื่อมะนาวลูกละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทพี่น้อง ครับอันนี้ครับ บ่ได้ปลูกขายได้ครับปลูกไว้แต่กินครับพี่น้องไว้แต่กินนี่ครับมันนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับบักนาวครับบักนาวครับน้ำ นะครับหลายน้ำเปรี้ยวก็น้ำนะครับ นี่นะครับผม นี่พี่น้องครับ มะนาวแล้วก็มะกรูดนะครับมะกรูดนี่ครับ มะกรูดมะกรูดบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ครับปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับ ประโยชน์มากมายกายกล่องนะครับ ประโยชน์ทางผิวพรรณท่าร่างกายก็คือพี่น้องใส่นะครับถูตัวใส่สาผมนะครับ ในห้องน้ำนะครับ ที่ไปธุระ ต่างหมู่บ้านต่างจังหวัดโอ้ยพี่น้องเอาสาหัวเอาถูโตครับหลังถูสบู่แล้วครับ ติดโตหอมห่วยห่วยอยู่ครับ ครับมะกรูดครับมะกรูดครับผม อ่านี่ครับ นะครับหลังจากก็มึงกล้วยครับ มึงกล้วยมึงมะนาวมึงมะกรูดครับพี่น้องมามึงครับน้องใหม่เนี่ยครับผมนี่ มึงเลยเลยครับ จะหมดครับโอ้ยนี่นะครับ ครับเป็นหน่อไม้หวานนะครับผมนี่นะครับ เอาไปหวานปลูกอยู่หลังบ้านนี่นะครับผม หน่อใหญ่อีหลีครับ บ่ได้ขยายนะครับนี่มึงครับพี่สมบูรณ์ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโน พี่น้องครับเจ็ดนอครับนี่ครับที่โพกันมากครับเจ็ดนอครับ นะครับ นี่ครับนอใหญ่ครับนอนี่ยาวประมาณสามสิบเซนนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับสวนหลังบ้านเพิ่นว่าบ่ขี้ข้าน นะครับ บ่อืออยากก็กิน นี่กันละผม กำลังขึ้นมาครับจุกูจินบุ้ยนี่นี่ มึงมึงครับมึงพี่น้องมึงครับมึงมึงมึงนี่ครับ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 นอนนี่ครับโอ้ยครับนะครับ เอาไปนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็ต้ม เป็นหน่อไม้เสริมก็ได้ครับผมเป็นหน่อไม้หวานนะครับต้มแล้วเสริมครับ ตำแจ่วตำน้ำพริกดีๆเฮ็ดนัวๆโอ้ยกินเสียบหลายพี่น้องเลย กับตะนอนนี่ก็กินอิ่มหมดเย็นเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เออ เพิ่นว่าคนเฮานี่หันบ่ขี้คร้าน นะครับเฮ็ดจังได๋ก็บ่อดกิน อ่า นี่นะครับจะได้ก็บ่อดกินครับผม เนี่ย โอ้ยนะครับดอกใหญ่กับดอกกระเดียพี่น้องเลย โอ้ย นี่คือกำลังขึ้นมาดีครับผม นี่แหละครับหน่อไม้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อครับ เจ็ดหน่อครับนั่นครับหน่อเจ็ดครับนี่ครับ นี่นะครับเจ็ดหน่อนะครับผมเมื่อเลยครับผม นี่นะครับใหญ่บ่ใหญ่ก็ดี นี่ครับหน่อหวายเนาะ พี่น้องเนาะครับ ผู้อยู่ไกลๆอยากได้ก็มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ <laughs> ครับ วิธีสารบ้านเฮาพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่อีหลีครับผมใหญ่จริงๆครับ ใหญ่อีหลี หน่อใหญ่จริงๆครับอืม นี่แหละครับผมอ่อนซ่อนต้นตะกล้วยนี่นะครับผม เฮ้ยนี่ก็ใหญ่กระดอก <coughs> ใหญ่พะโลพะงาน ครับ กล้วยหอม หอมห่วยห่วยครับผมเอา คลิปต่อไปพาพี่น้องไป ไปหายังครับไปหาแย่ไข่มดแดงบ่ครับติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ